สวัสดีเพื่อนๆวันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการเปลี่ยนหัว ชาร์จ นี่นะครับเป็นเครื่องชาร์จพัดลมที่ระบายความร้อนคอมอย่างนี้นะครับที่เสียบเข้าไปแบบนี้ แต่ตัวนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่า สายตรงนี้มันหักเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย มันคงจะขาดข้างในนะ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะมาเปลี่ยนสายตัวนี้ลุงตุ้ยไปได้อะไรตัวนี้มาตัดมาจากอีกเครื่องหนึ่งเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับ นี่เพื่อนๆว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับอันดับแรกเราก็ต้องมาตัดตัวนี้ออกก่อนเราตัดตัวนี้ทิ้งไปเลย แบบนี้นะ นี่หัวมันเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็ ผ่าตัวนี้ออกให้สายไฟมันโผล่ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่แบบนี้นะเราก็จะมาดูว่ามันมีสีอะไรบ้าง แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ มันก็จะมีสีขาว สีเขียว สีแดงแล้วก็ สีดำแบบนี้นะครับมันก็จะมีประมาณ4เส้นแบบนี้แล้วหัวที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้ลักษณะ ก็คือ มันก็ต้องมี4เส้นเหมือนกันอย่างนี้นะครับสายที่เราเตรียมมาอย่างนี้นะเพื่อนเราก็ผ่าดูเลยครับว่า มันมีสีอะไรบ้างอย่างนี้นะครับ นี่ เพื่อนเห็นไหมครับว่ามันมีสีเส้นเหมือนกันไหมมันก็มีสีเส้นเหมือนกันนะครับมีแดงมีดำมีเขียวแล้วก็มีขาว นี่เหมือนกันเลยนะครับ ส่วนมากมันจะเป็นมาตรฐานของมันมามันจะเป็นมาแบบนี้นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้น เมื่อตัวที่มันเสีย เราไม่ต้องไปซื้อใหม่นะเพื่อนเราก็เอาของอย่างนี้แหละลองมาทำดูอย่างนี้นะครับเราก็จะปอก สายทองแดงออกมาเพื่อนแบบนี้มันบางมาก ถ้าเราใช้มีดตัดแบบนี้ อาจจะทำให้สายไฟขาดหรือ ได้เนื้อได้สายไฟทองแดงมาไม่เพียงพอนะครับให้ทำแบบนี้นะครับให้เราใช้ไฟเผาแบบนี้เลยนะครับนี่แบบนี้แล้วเราก็ลูด เพื่อนอย่างนี้เราต้องทำเร็วๆนะครับมันจะได้ไม่ร้อนมืออย่างนี้นะครับนี่แป๊บหนึ่งแล้วเราก็รีบดึงเลยอย่างนี้นะครับ แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ดึงเลย แบบนี้นะครับ มันก็จะไม่ร้อนมาก นี่นะครับ นี่อันไหนที่มันยังไม่ได้เราก็เอาอีกหน่อยหนึ่งอย่างนี้เราก็จะได้ทองแดงที่ เป็นหัวแบบนี้ออกมาแล้วอย่างนี้นะครับข้างนี้ก็เหมือนกัน ทำแบบนี้เลย มันก็จะมี หัวทองแดงออกมาแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ นี่ถ้าเราจะต่อแบบนี้เลยก็ได้ ต่อตามสีเลยแบบนี้ก็ได้ก็คือแดงพันกับแดงอย่างนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เราก็เอามือหมุนหมุนหมุนไปเลยก็ได้แบบนี้นะครับแล้วเอาเทปพันสายพัน อย่างนี้ก็ได้แต่ให้ตรงสีนะครับสีใครสีมันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ท่อหดเข้าไปอย่างนี้นะครับท่อหดนี่ใหญ่หน่อยนะครับเราต้องใส่เข้าไป นี่นะครับ เอาให้มันใหญ่นิดนึง นี่อย่างนี้นะครับ เราจะมาบัดกรีหัวนี้กันแบบนี้ นี่นะครับ นี่ เราก็บัดกรีเข้าไป ทุกอันเลยนะครับ เราก็จะใส่ท่อหดเข้าไป นี่นะครับ นี่ เราใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะครับนี่ ใส่เข้าไป เพื่อนเมื่อเราทำอย่างนี้เสร็จ เราก็ใส่เส้นที่4เพื่อนยังจำสีได้อยู่นะครับ เราอย่าให้สีมันเพี้ยนนะครับสีไหนก็สีนั้นนะครับ เพื่อนโอเค เมื่อเราทำอย่างนี้ได้แล้วเราก็เติมน้ำยาเข้าไป ทั้งสองเส้นเลยนะครับ เมื่อเราเติมน้ำยาเข้าไปเวลาเรา เชื่อมด้วยกันเนี่ย มันจะติดง่ายเพื่อน มันจะเชื่อมกันง่ายมากอย่างนี้นะ นี่เพื่อนมาติดละ เพื่อนอย่างนี้นะแล้วเราก็พอเราเช็คความเรียบร้อยแล้วเราก็ล่นท่อหดเข้าไป เอาไฟลน นะครับแป๊บหนึ่ง แบบนี้ แบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ นี่ นี่มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ นี่ แล้วก็รอให้มันเย็นนิดนึง มั่นใจว่าสายมันไม่รั่วไม่ชนกันนะเพื่อนต้องดูให้ดีนะ เพื่อนก็ดูถ้าเกิดมันขาดมันอะไรเพื่อนก็ต้อง เช็คสายอีกทีหนึ่งขาวแดงดำเขียวอย่างนี้นะ มันจะไม่สลับกันนะครับ แล้วท่อหดมันก็จะ ยึดตัวนี้เอาไว้ นะครับหลังจากนั้นแล้วเราก็จะล่น ท่อหดอันแรกที่เราใส่ไว้ทีแรกอ่ะ เพื่อนที่เราจะเนี่ย อันใหญ่เนี่ยที่ลุงตุ้ยบอกว่าให้มันใหญ่กว่าหน่อยนึงเพื่อว่าเวลามันเข้าไปตาม สายตรงนี้มันจะขยายเห็นไหมครับมันจะใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าใช้เล็กแล้วเดี๋ยวมันจะใส่ไม่เข้าอย่างนี้นะครับ ยัดเข้าไป นี่ ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อนนี่อย่างนี้ นี่ดันเข้าไป ให้มันเลยค่อมไปเลยนะครับ นี่ให้มันเข้าไปที่ตัวนี้เลย อย่างนี้นะครับ ดันเข้าไป ประมาณนี้ นี่ดันเข้าไปให้สุดเลยก็ได้นี่ เห็นไหมครับแล้วเราก็ลนไฟ ช่วงหัว กับช่วงท้ายก็พออย่างนี้นะครับ หัวกับท้าย นี่แบบนี้ก็จะแน่นละ นะครับตรงนี้ถ้าลนลายๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไร นี่นะครับนี่ เราก็จะมีสาย ชาร์จที่แข็งแรง เพื่อนนี้ครับแล้วมันจะเป็นเส้นเดียวกันเลย นะครับถ้าไม่สังเกตดีๆมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน ไปแบบนี้ถ้าเพื่อนจะให้นั่นเพื่อนก็ จะลนไฟให้ทั่วเลยก็ได้แต่อย่างนี้มันก็จะพองๆเนี่ยถ้าลนแล้วเดี๋ยวมัน ตรงที่เราเชื่อมอยู่มันจะหดลงนะครับ ต่อมาเพื่อนเราจะมาเทสตัวนี้กันว่ามันใช้ได้ไหมตามที่เราต้องการ นะครับ เราก็เสียบเข้าไป ตามร่องของมันเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ นี่ หรือจะไปไว้ทางนู้นก็ได้แล้วแต่เรา เอาทางนี้ก็ได้ แบบนี้ และอันนี้ก็ไปเสียบที่ ตรงที่ชาร์จนะครับ เมื่อเราเสียบปุ๊บเราเปิดนี่ พัดลมก็ทำงานแบบนี้นะครับใช้งานได้เป็นปกติไฟสีน้ำเงินนะครับอันนี้ลุงตุ้ยปิดแล้วมันจะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะ แล้วดูไฟสีน้ำเงินที่มันจะโชว์อยู่ตรงนี้นะเปิด เห็นไหมครับ ไฟสองอันนี้ขึ้นแสดงว่าพัดลมทำงานมันก็จะมี ความเย็นระดับหนึ่ง มันเป็นพัดลม ระบายความร้อนนะครับนี่ให้กับคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ มันก็จะเบาแต่มันไม่แรงหรอกครับมันก็เป็นแค่เบาๆอย่างนี้มันไม่กินไฟนะครับแบบนี้ มันก็จะมีขาตั้งแบบนี้ นี่ ก็วางไปแบบนี้ นี่เพื่อน มันก็จะหมุนแบบนี้ ถ้าเราไม่ใช้เราก็ไม่ต้องดึงปลั๊กตรงนี้ออกตรงนี้นะครับไม่ต้องดึงออกเราก็แค่ปิดปุ่มตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะหยุดทำงาน จะใช้เราก็เปิด โอเค เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูที่สำคัญเพื่อนต้องลองระวังสายไฟที่เป็นสีของมันทำให้ถูกสีนะครับมันก็จะไม่มีปัญหานะครับก็จะใช้ได้อีกเป็นปกติอีกอย่างนี้นะครับโอเค เพื่อนๆ คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับให้มีสันติสุข มีสุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ